มาละ
Maylee, is your dress a bit wet? No, mine is. Putting these here. Maylee, do you want to go on that? No, it's a bit painful on me and my dear. It's a bit painful. I got the very last one.
ตามกันต้อยๆแล้วจ้ะน่ะให้อาหารเป็ด
สวัสดีจ้า สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนพี่น้องค่ะ วันนี้พามาเลาะจ้า พามาเลาะไอ อากาศดีๆนะจ้าพาเด็กน้อยพา น้าจอย <laughs> จะไผพาไผมาแล้วน้าจอยเนาะ มาเลาะจ้ะเนาะ ทั่วๆไปนี่แหละ ตามแหล่งละ 2-3 นาทีจ้ะ แถวเมืองที่พวกไส้อาศัยอยู่นะจ๊ะ เมืองเวสเตอร์บี้ ถ้าเดินใต้ร่มนี่มีแห้งเนาะจอยเนาะ มันไม่ร้อนเนาะ วันนี้ ไม่ถึง30ใช่ไหมจอย องศาน่ะ เออ แต่ว่าร้อนเนาะ มันร้อนเพราะว่ามันแดดจ้ะ ถ้ามันไม่แดดมันก็โออยู่นี่ใต้ห่มนี่โอเคมากเลย สองคนนั่นเดินหนาไปแล้วเริ่มหนาไปแล้ว ไหลไปทางบ้านน้าจอยพุ่นล่ะ บ้านน้าจอยก็แม่น้ำเดียวกัน River Wharf เนี่ยเนาะ เออ River Wharf อันนี้อยู่เมืองเวสเตอร์บีเนาะขวามือซ้ายไหลลงไปนู่นมองที่สะพานที่เขามาตะกี้นี่ พาเด็กน้อยเดินไปเล่น มันเป็นซ้ายมือนี่เป็นที่ออกกำลังกายฟุตบอลอย่างสมาคมต่างๆเขา เล่นอะไรไม่รู้นะจอย <laughs> เออ
มีลูกบี้
ลูกบีเป็นวะรักบี้ลูกบี้เดี๋ยวจะเดินลัดไปทางนี้ก็จะเป็น สะพานรักสารสินข้ามแม่น้ำนี้แล้วไปก็จะเป็นสนามเด็กเล่นหุ่นเด็กน้อยตื่นเต้นไปพุ่นละ
ไปมันเดินตาม ทุ่งหญ้า
เออ นี่แหละเนาะ เขาจะว่ามาตัดแต่เขามาตัดก็สิดูดี
ทำไมเราเดินตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ได้จะไปแล้วทางนู้นเปลี่ยนทางกลับบ้าน ตอนนั้นเรามาจากทางนี้สะพานรักสารสิน เมื่อกี้พาเด็กเล่นจ้ะ วิ่งรอบสนาม แต่ว่าเขายังไม่เปิดด้วยตัวนี้สนามเด็กเล่นตัวนี้ สองคนก็เลยไม่ได้เล่นนะจ๊ะเนาะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้ะ นะจอยเดินนำหน้าแล้วกับน้องโอลิเวียไปลูกปะ สวยจ้ะแถวนี้บรรยากาศดี โอเค หอบเลยนะจอยนะ
หอบเลยจ้ะสตาร์
คุณ เดินขึ้นมาจากนู่นจ้ะ หลายขั้นบันไดมากเลย ไปที่นี่ไม่ดี โอเค นะจอย and ไซ gonna try
I try to do it, okay?
เดินตามตูดกัน แม่ไก่ลูกไก่
My hand.
ไม่เหรอ just 1 minute, darling. ก็เดินไปทันก็ได้
โรงหนังเมืองนี้จ้ะ เมืองที่พวกทรายอยู่น้องโอลิเวียกับน้องเมลีเคยมาแล้ว มาดูหนังในนี่แต่ว่าเขาปิด
หมวกที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อังกฤษยังไม่เปิด โรงหนังยังไม่เปิดจ้ะ
That's wonder.
โอ้ยครับแอปเปิล
เก็บตัวนี้สองลูกเราชิมตัวนี้
แอปเปิลจิ๋วแม่จ้ะ เดินไปตามไหนพวกทรายก็ดูไป
ดู ไหม
ไหนชิมนะสิจอย น้องเมลีชอบจ้ะ
เออ
เออ
ดูไหมครับ
ต้นบักใหญ่เลย
ไม่เอาเดี๋ยว
I tried one from home and I didn't like it.
มันเปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวไหมเมลีไป
Mommy, go down.
ซ้ายมือนั่นโรงหมอ <laughs> โรงหมออนามัยบ้านทรายจ้ะ อนามัยที่พวกทรายอยู่เมืองที่พวกทรายอยู่จ้ะ
The candy shop's open. My friendly.
กดก่อนที่จะข้ามถนน กดรอก่อนเนาะพี่จอย
ใช่
มันดังติ๊ดติ๊ดแล้วก็ข้ามเลยนานไป